ระหว่างที่เราเอาถ้วยมาอย่างนี้เราก็เปิดแก๊สเราเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเปิดให้น้ำร้อนรอไว้เลยค่ะ
อ๋อ มันต้องให้น้ำให้น้ำเดือดน้ำร้อนก่อน
ค่ะน้ำเดือดก่อน น้ำเดือดร้อนแล้วเราก็เบาไฟแล้วก็หยอด
ถ้า อ๋อ ถ้ามันไม่เดือด
ไม่เดือดเรามาหยอดไปแล้วว่าแป้งก็นอนก้นหมดเลยนอนพื้นหมดเลย
อ๋อ มันจะแข็งกระด้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ
จ้ะ
โอเค นี่นะ เทคนิคนะ เทคนิค <laughs> เคล็ดลับ เคล็ดลับ
อันนี้ถ้ารอถ้วยร้อนไม่ทันขายนะจ๊ะ
ไม่ทันกินเนาะ
ไม่ทันกินไม่ได้ต้องรอเราก็ใส่ร้อนเอาเลย
เราต้องทำอย่างเงี้ยเลยเนาะเออ
เออ มาดูอย่างนี้ก็ต้องให้ถ้วยร้อนห้านาที
เออ
แล้วก็หยอดแป้งได้ นี่ไม่ต้องรอร้อนใส่ไปเลย
แล้วแล้วแล้วหนึ่งครั้งอะทำนานไหมใช้เวลานานไหมคะ
อ๋อหนึ่งครั้งตัวแป้งก็เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีอืม
ตัวแป้งเจ็ดนาที แล้วก็
ตัวหน้าอีก
หน้าอีกเจ็ดนาที
ป้าสิบกว่านาที
สิบสี่นาที
โอ้โห
รวมแล้วก็ยี่สิบนาทีแค่ได้
ป้ากว่าจะได้กินเนาะ
โอ้โหวางถ้วยมาเกือบไม่ทันนะพี่นี่
ผมไม่ทันเลยอะ
นี่ครับ วางถ้วยแล้วนะ เอาเลย ยกใส่เลย
นี่อะไรใบเตยเหรอ
นี่ครับ สีเขียวอ่อนเหมือนชาเขียวเลย ของพี่เขารสชาเขียวใช่ไหม
นี่เราจะเกี่ยว
รสใบเตยรสใบเตยครับลงไปแล้ว
มัทฉะใช่ไหม
ใบเตยพี่ เอ้านี่บางคนไม่เคยเห็นนะนี่นะครับ หยอดอย่างนี้เลย
อันนี้เราต้องมีท่ามีแบบว่าอะไรไหม
มีอะไรนะ
มีท่าแบบลีลาอะไรเงี้ยอ๋อมันอร่อยเหมือน
ไม่มีอ่ะไม่มีครับ
ขอลีลาได้ไหมพี่
กันหมดใช่ไหม
สงสารเจ๊แขก
ต้องผัดเจ๊แขกบอกเจ๊แขกมาดูนะเดี๋ยวเห็นคลิปนี้มาดูนะ
อืม
เออเจอเจ๊เกิดทำนี่นะหนมถ้วยหนมถ้วย
เล่นเฉย
อืม
อันนี้ไม่ต้องรอถ้วยร้อนอะถ้วยร้อนไม่ทันใจเนอะ
ไม่ต้องรอพี่
ไม่ทันกินนะเนาะเออ
อืม
เดี๋ยวพี่ก็อบไปได้เลยใช่ไหม
แต่บางคลิปเขาจะเป็นแบบว่า รอนึ่งถ้วยร้อนห้านาที
อ๋อ
แล้วก็หยอดแป้งเพื่อให้แป้งสะดุ้งใช่
เห็นใช่ไหมแป้งเราสะดุ้งอยู่แล้วเนาะ
แป้งเราสะดุ้งมาจากบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราเรื่อง
คนเล่น
เรื่องใหญ่เลยเดี๋ยวคำว่าพูดเล่นเนี่ย
เออ
สอดแทรกไปด้วย ความรู้นะจะบอกให้ นี่ครับ อย่างเร็วเลยครับ
หอมไม่เตยเลยพี่
พี่
ไม่ดีตอนนี้ขายอยู่ที่ 400 กว่า
สี่ร้อยกว่าโอ้
โอ้ยอย่าลืมถ่ายหน้าพี่ไปนะ
นะ
เดี๋ยวนี้จะตามเจอ
อืม
นี่ครับนี่เราก็หยอดไปเรื่อยๆเลยอากาศค่อนข้างร้อน
ใช้กะทิสดมะพร้าวทับสแกนะจ๊ะ อยู่ตลาดทรัพย์สินเก่า
อืมโฆษณาให้เขาเสร็จเรียบร้อย
ทำไมก็เสร็จแล้วเราใช้ร้านแล้วก็เป็นปีแล้วนะ
ใช่ไหมเราต้องใช้
ซื้อซื้อร้านซื้อร้านไหนก็ไม่ถูกใจมาร้านเขานะ
เออ ต้องใช้เจ้าประจำเนาะ
ฉันจะประจำหอมมัน
อืม
เราไว้ใจได้
เนาะอ่า หยอดหน้า หน้าขนมถ้วยเนาะ
แล้วนึงค่ะ
โอ้หยอดหน้าขนมถ้วยนะครับเนี่ย
กล่องเท่าไหร่คะ
ยี่ห้าบาทจ้าเดี๋ยวพี่ขายก่อนเป็น
นะ มันเป็นบางถ้วยนะพี่เนาะ
ตอนเราผสมแป้งมันผสมผิดหรือเปล่าเนาะ
อ้าว
เมื่อคืนฝนจะตกด้วยอ่ะ
ผสมผิดแต่อร่อยนะ
อร่อยฝนตกเรารีบทำไงเมื่อคืนเนี่ย
ลูกค้าเข้าใจอยู่แล้วกินประจำ
ได้สูตรใหม่แล้ว
สุดใหม่เลย
อย่างเงี้ยลูกค้าบอกอร่อย
ถ้าลูกค้าที่เขาเคยกินเขาดูเขาอาจจะตอบเลยแล้วเขาเคยกินแล้วไงเนาะ
เราเคยกินแล้วสูตรเก่าอร่อยสูตรใหม่อร่อยกว่าเดิม
อันนี้ปรุงสุกก่อนแหละแต่ว่ามันรีบคือ
อร่อยไม่ซ้ำ
แป้งก็เลยไม่สวย
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เปล่า
ปรุงสูตรเก่าแต่ได้สูตรใหม่
อยู่นั้นนะทำขนมชั้นนี่แป้งเสียหมดหม้อเลยเพราะเราเราคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
เพลินใช่ไหม
เออเพลินเลยใส่น้ำผิดน้ำถูกเลย
กินน้ำลำไยไหมเปล่าพี่
จริงคนมันพลาดได้นะประจำก็พลาดได้นะ
ใช่เป็นเรื่องปกติ
เราต้องคอยคนอยู่ตลอดเลยเนาะ
จ้าคนตลอดเกิดประเด็นดราม่า
โอ้อุ้ยน่าสวยมากเลยเนาะโอ้มาแล้วโอ้โห
เป็นใส่กล่องขายแล้วครับผม
ต้องรอรอเย็น
อันนี้เราต้องรอให้เย็นอ๋อ รอเย็นถึงแค่เนาะ
เซ็ตหน้าเซ็ตตัวปุ๊บก็จะขายใส่กล่องอย่างนี้นะครับ
นี่เป็นแบบนี้เลย
ด้วยพี่เกิด หน้าสารกลางนะครับเสาธงเลยครับผมหน้ารอห้าเลยครับผมโอเคครับ
หน้าเสาธงเออ